ป่าดิบชื้นเลยอะนะ มันร่มเย็นแต่ว่ามันก็ยังมีความน่ากลัวอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะ วันนี้แสงเดือนก็มาเข้าเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้แสงเดือนได้มาเจอป่าเหมือนเป็นป่าดิบชื้น ทุกคนจะมีต้นไม้เยอะ และจะมีความชื้นเอ่อร่มรื่นมากนะทุกคน เดี๋ยวเราอะจะเดินเข้าไปดูข้างล่างว่า นี่ มันมีทางเดินลงไปนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างข้างล่าง ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเดินลงไปเลยนะ มันค่อนข้างเงียบแล้วก็สงบมาก ทุกคนทางมันมันทางมันค่อนข้างค่อนข้างเปลี่ยวมากเลยนะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงพื้นที่เปิดโล่งแล้วนะ เมื่อกี้อยู่ข้างบนนะมันมันมืดแล้วมันทึบมาก เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้ากล้องมันสั่นหรือว่าทำให้เวียนหัว ตอนนี้กำลังฝึกและพัฒนาตัวเองอยู่ ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะเหมือนเป็นป่าดิบชื้นนะทุกคน ค่อนข้างเงียบสงบมาก ทุกคนทางลงมันค่อนข้างชันมาก ต้องระวังเดินแบบระวังมากๆอะทุกคนกลัวมันลื่น คนต้นไม้ต้นใหญ่มาก ทุกคนเสียงอะไรข้างล่างอ่ะ คนเสียงมาจากฝั่งนู้นน่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสัตว์ป่าหรือเปล่านะ คนต้นไม้ต้นใหญ่มาก ยุง คนยุง ยุงเยอะมาก ทุกคน พื้นที่เปิดโล่งแล้ว ต้นเนี่ยต้นไม้เยอะมาก ค่ะเดี๋ยวเราจะหาที่นั่งพักก่อนนะ เราเดินมาได้สักพักแล้วทุกคน อุ๊ย ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ มันอยู่ตรงน้ำพอดี มันมีความชื้นเหมือนเป็นป่าดิบชื้นทุกคน มีความเย็น แล้วก็เงียบสงบมาก จะได้ยิน ระหว่างทางเนี่ยได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงนก เสียงแมลง เสียงอะไรแบบนี้นะทุกคน ทุกคนเห็นข้างหลังไหม ต้นไม้ต้นใหญ่มาก น่าจะมีอายุมาหลายปีแล้วแหละ มีต้นมะเดื่อด้วยนะทุกคน ใครชอบกินมะเดื่อบ้าง เอาไปจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก ค่ะ เรานั่งพักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอะ เดินไปข้างหน้ากันต่อดีกว่า นะทุกคน คนเห็นต้นกล้วยเยอะมาก คนเสียงอะไรอะ ทุกคน คนเสียงมันมาจากตรงนั้น เดี๋ยวก่อนนะ ขอถอยหลังไปก่อน เพราะเสียงมันใกล้มาก คน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์ป่าหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเราถอยหลังก่อนนะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับมานั่งที่เดิมแล้วนะ ที่ที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราขอกลับมาตั้งหลักก่อน เราให้เสียงมันเงียบไปก่อนนะทุกคนแล้วเราอะ จะเดินเข้าไปอีกรอบนึง เหมือนมันเป็นป่าที่แบบว่าทุกคนแต่ก่อนชาวบ้านเขามาทำไร่ทำสวนไว้นะ มันมีต้นกล้วยเห็นไหมทุกคน เนี่ย ค่ะเดี๋ยวเรานั่งพักตั้งหลักกันก่อนนะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปที่เดิมที่ เราวิ่งออกมาเมื่อกี้นี้นะ เพราะเสียงมันได้เงียบไปแล้วทุกคน แต่ตรงนี้มันเปิดโล่งมาก ทุกคน มัน มันคือแบบ ที่เอาไว้ของใครอ่ะ หรือว่าเป็นของที่พักที่พักของชาวบ้านที่เขามาทำไร่ทำสวนหรือเปล่านะ เพราะว่าตรงนี้มันมีต้นกล้วยแล้วมี พืชผัก คนเห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่มาก คนมันเป็นแบบป่าดิบชื้นเลยอะนะ มันร่มเย็นแต่ว่ามันก็ยังมีความน่ากลัวอยู่ นี่ทุกคนต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็มีพืชผักนะทุกคน เหมือนเคยมีชาวบ้าน ชาวบ้านเขามาทำไร่ทำสวนไว้แล้วเขาปล่อยทิ้งไปแล้วนะ อาจจะ ทุกคนมีเสียงขอมีดมาฝั่งนู้นน่ะ คนได้ยินเสียงไหมเสียงขอมีดมันมาจากฝั่งนู้นน่ะ ที่ฝั่งที่หนูนั่งมาเมื่อกี้เนี่ยนะ คน มันมันมันร่มรื่นแต่ว่ามันก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะนะมันเป็นเหมือน เอ่อป่าดิบชื้นนะต้นไม้เยอะมาก หนูคาดว่าทุกคนตรงเนี้ย น่าจะเป็นที่พักเก่าที่พักเก่าของชาวบ้านเขาที่เขามา ทำไว้ แล้วเอามานั่งพักเวลามาทำ ทำไร่ทำสวนนะทุกคน มันร่มรื่นแต่ว่ามันแอบน่ากลัวอยู่หน่อยนิดหน่อยนะทุกคน ทีแรกว่าจะขึ้นไปต่อฝั่งนู้นนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้มันน่ากลัว มันระแวงอะทุกคน เดี๋ยวเรายังจะไม่ เรายังไม่เดินกลับไปฝั่งนู้นนะ ขอนั่งพักก่อน ขอนั่งตรงนี้ก่อน ทุกคนเมื่อกี้เนี้ย ระหว่างที่นั่งอยู่ตรงทางน้ำนะ เห็น เห็นชาวบ้านเนี่ยมาหาของป่า เอ่อเขาหิ้วกระสอบมาด้วยนะ แต่หนูไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่า แบบไม่กล้าถ่ายนะ กลัวเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย เขามาสองคนนะ แต่เขาว่าเดินกลับไปแล้ว เหมือนเขามาหาของป่า แล้วพอหนูนั่งตรงนั้นน่ะ เห็นเขาเดินขึ้นมาจากข้างล่างพอดี หนูก็เลยเดินหลบมาฝั่งนี้นะทุกคน ขอนั่งตรงนี้ก่อนนะรอให้ให้เสียงมันเงียบไปก่อนนะทุกคน มันน่ากลัว ค่ะทุกคนตอนเนี้ยหนูก็นั่งพักมาสักพักนะแล้วนะ แล้วเลยเวลามาเยอะแล้ว หนูอาจจะขอตัวกลับก่อนนะทุกคนเพราะมันน่ากลัวมากตรงเนี้ย ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ทุกคนขอตัวก่อนนะคะ